ที่เท่าไหร่เนี่ย
สิบหกตุลา
สิบหกตุลาพ่อเข้ามา
สองพันยี่สิบห้า
วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปภู
ภูเก็
เก็ ต เป็นไงเด็กๆเรากำลังจะไปขึ้นเครื่องที่ดอน
ต เมือง
เย้ เราจะไปขึ้นเครื่องที่ดอนเมือง
เราจะนั่งกระหังไป
เป็นยังไง ต้องขอบคุณใครขอบคุณโกหมวยนะคะทีนี้ขอบคุณอาโกก่อนแล้วขอบคุณโกหมวยก่อนขอบคุณค่ะโกหมวย
ขอบคุณอาโก ขอบคุณโกแล้ว ทำดีๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณอาโกหมวยก่อน
ขอบคุณก่อนแล้ว
ทำไมอ่ะ
เย้ทำท่าเย้ด้วยกันแล้ว
โอ้โห ดูวิธี
โกหมวยเป็นคนจัดการทริปนี้ให้พวกเราเพราะว่า
ใช่ โกหมวยรู้ว่าพี่กะทิ อยากนั่ง
ใช่
ลอยฟ้า
ไหนกะทิทำเย่แล้ว เย้
เย้ ขอบคุณโกหมวยก่อน
เอ
พูดดังๆพูดดังๆเร็ว
โอเค
ขอบคุณครับโกหมวย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเข้ามาในนี้เข้ามาในนี้ขอบคุณค่ะใกล้ๆ
เอาอันนี้ไปด้วย อันนี้ไปด้วย วันนี้หนูแต่งตัวทีมขาวกับ
ไปเร็วๆลูกเร็วๆ เออได้อ่ะพ่อยกเลย กวินช่วยพ่อเร็ว
ครับเดี๋ยวครับ อาถือก่อน
ตอนนี้เราก็มาจากอาคารจอดรถฝั่งนู้นนะคะสี่สิบเจ็ดชั้นสองที่เราจอด ทางไปอาคารผู้โดยสาร กาทิ ไปแล้ว
มา
ระวังน้องตกนะ
ไป Let's go.
โอ้โหพ่อพ่อลูกสองของแท้ สวัสดีค่ะ อย่า มามาเลย
การบินของนก
เอาไปเลยพี่หน่อยเห็นไปเลย
โอ้เดี๋ยวแล้ว
อ่ะต่อไปกะทิลูก
ไม่
อาทิตย์กวินพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับไปแล้วครับ
พร้อมกวินพร้อมไหมครับ พ่อพร้อมไหม
ยาย
กะทิ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปดูฉันหลง วันนี้เรา
ไปดูเฉินหลง
ไปดูฉัน
เฉินหลงเจ็ดสิบฝาแล้วนะ
ไปเล่นไปไปไป
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารโปรดทราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปดิรีบไปรีบไป
ฉี่ไปหลายรอบแล้ว พ่อนี่ก็พ่อก็ปวดแล้ว
พ่อก็ตื่นเต้นกวินเดินนำหน้าแล้ว ไป ไปตามไปเร็วๆไปเลยตามไปเลยกวินไปเลยกวินระวังเหยียบ วายรอดกวินออกเร็ว
เครื่องบินเหรอ
กวินออก สวัสดีค่ะ ค่ะ ใช่เนี่ยสี่คนเลยค่ะ นั่งตรงไหนอะคะ อุ๊ยหน่อย กะทิ กะทิหันหน้ามาหน่อย อ่ะยกเลยยกเลย
แม่ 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 แม่ใกล้ปีกเลย
ใกล้ปีกเลยกะทิกะทิจ๋า
อยู่ตรงไหน
กวิน ป๊าป้า กวินหันหน้ามา
หน้าต่าง
หันหน้ามาเร็วๆ กะทิ
เอาแล้ว ไปเที่ยวไหนกันครับ
ไปไหนไม่รู้ไปโรงแรม
ภูเก็ต
ภูเก็ต
Est-ce qu'il va aller plus vite que d'habitude?
ใช่ดูเสื้อค่ะเดี๋ยวเราจะไปภูเก็ตแล้วนะคะ
โอเคกวิน
กวินคงแล้ว
โอเคครับบ๊ายบาย
ถ่ายรูปเลยอ่ะถ่ายรูป ไม่ใช่กด พี่หนุ่ยคนไหนพี่หนุ่ยยกมือขึ้น สวัสดีค่ะ หันหน้ามาหน่อยค่ะ วินกวินตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงลูกเครื่องจะขึ้นแล้ว
มันจะขึ้นแล้ว
เป็นไงบ้างครับเข็มขัดคาดหรือยัง
ดีใจ มาแล้ว
เข็มขัดรัดยัง
รักแล้ว
โอ้โหเก่งมากครับห้ามเอาออกนะครับ
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวตอนขึ้น บอกลูกให้กลืนน้ำลายด้วยนะ
เออต้อง แม่บอกว่าอะไร <laughs>
ถ้าไม่ไหวบอกแม่จะเอาน้ำให้ดื่ม
โอเค
ท่านผู้โดยสารครับ เพื่อความปลอดภัย อีกสักครู่พนักงานต้อนรับจะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่าง
โอเค เจอกันที่ภูเก็ตครับ
Four over the wings and two at the rear.
ใครเอ่ย สวัสดีค่ะ
ไม่อยากให้ถึงเลย
เก่งมาก นี่มันดูเร็วจังเลยเก่งมากเก่งมาก
Aircraft, leave your personal attention. ท่านผู้โดยสารคะกรุณาตรวจสอบ
ตอนนี้ถึงภูเก็ตแล้วยังคะ เป็นไงคะ ความรู้สึก หันหน้ามา ความรู้สึกเป็นไง
สีเขียว
<laughs> ชอบไหมคะลูก ชอบ ยินดีต้อนรับสู่สนามบินภูเก็ต ยินดีต้อนรับต้อนรับค่ะ นักท่องเที่ยว
เออ หลบแล้ว
ยินดีต้อนรับตัวเองนี่แหละค่ะ สนามบินนานาชาติภูเก็ตนะคะ เราก็มาอยู่หน้าลำที่พาเรามาส่ง
ใช่
ที่ภูเก็ต ถึงโดยสวัสดิภาพ เย้ สนามบินนานาชาติภูเก็ตแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่เป็นบรรยากาศ
แล้วเราก็จะเข้าโรงแรมกันก่อนนะครับ
ก่อนเข้าโรงแรมเราจะไปค่ะแวะพาเด็กไปส่งก่อนใช่ไหมกะทิ ไปทานข้าวก็วินครับ
ย้ายย้ายที่
วินครับ
มาเล่น Roblox
บินไฟไหน ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วป๊าป๊าดูหน้าหน่อยค่ะ ดูหน้าหน่อยค่ะทุกคน โอเคไปเลย ใช่ไป พี่ทิพย์จะบินไปไหนคะวันนี้
ไปภูเก็ต
นั่งสายการบินอะไรคะ
สายการบิน นก
<laughs> วันนี้เราขึ้นเกตอะไรคะ สามสิบห้า กะทิ กะทิ พี่หนุ่ยเอามาตรงนี้ เอามาตรงนี้ โอเค
พูดอะไร
ลองว่าเป็นก่อน
หืม
ลองว่าเป็นก่อน
ใครได้ขึ้นไฟนี้ ดีใจด้วยมาแล้ว ป๊าป๊า ยิ้มหวานเพื่อนๆ <laughs> จะได้ขึ้นเครื่องครั้งแรกในวัยห้าสิบเอ็ดขวบ
ใจจะวาย
เฮ้ย เป็นไง ตื่นเต้นไหมคะ
ผมก็เป็นนักบินเก่า
เออ จริงด้วย กะทิ มาแล้วมาแล้ว
แม่ทำไมมันเป็นของอินโดนีเซีย
เอา